พี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าคุณสาของเฮาสิลดหุ่นได้บ่ ก็เบิ่งแต่ยามลาวกินเอาโลดค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ กินพอขนาดนี้ก็จักสิจ่อยยามใด สวัสดีเอฟซีพี่น้องป้องปาย เปิดคลิปมามื้อนี้ก็มาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็มีเสียงจ่มจากคนข้างๆ โอ้ย เพิ่นว่าช่วงนี้อึดอัดหลาย สงสัยเฮ็ดงานนี่ก็เริ่มคับแล้ว โอ้ย พี่น้องค่ะ ข่อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ได้แต่บอกว่าให้เพิ่นกินให้น้อยลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดยามเฮาบอกกะเถียงเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ก็จักสิว่าจั่งใด เพิ่นก็สิมีแต่อ้างว่าเฮ็ดงานเมื่อยหิวหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ก็ปล่อยส่ำนั้นหั่นล่ะค่ะ แต่ก็อย่าว่าเถาะพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดเพจมาสิริเองนี่ก็หนักเติบซั้นเด้ รู้สึกได้เลยว่าเจ้าของนี่หนักขึ้นบักคักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ สิเฮ็ดแนวใดบาดเนี่ย คลิปก็ต้องเฮ็ดต้องลง คันว่าเฮ็ดแล้วบ่กินก็จักไผสิมากินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้เฮาทั้งสองนี่ โอ้ พี่น้องบวมบักคักเลยเด้อ สิริเองนี่ก็พยายามสิลดคือกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยากซะเหลือเกิน เอาละบาดนี้ก็คาแต่ฝอยลืมบอกกับข้าวของเฮาซ้ำ สำหรับเมนูของเฮามื้อนี้ สิริก็สิเฮ็ดน้ำพริกปลากระป๋องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องของเฮามื้อนี้ สิริก็สิคั่วบักพริกแล้วก็มาตำใส่ปลากระป๋องแบบนี้เลยค่ะ เครื่องปรุงรสก็สิมีผงนัว รสดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากตำเรียบร้อยดีแล้ว สิริก็สิมาผัดน้ำมันจักหน่อย หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ และแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้องค่ะ น้ำพริกปลากระป๋องของเฮา สูตรนี้นี่ก็เฮ็ดง่ายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงก็อยากกินน้ำพริกปลาทูหั่นล่ะ แต่หากว่าเลิกงานมานี่เป็นช่วงฝนตก สิริก็เลยบ่อยากไปตลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดภาพมาเบิ่งอีกหนึ่งเมนูของเฮาบาดนี้ มื้อนี้สิริก็สิทอดปีกไก่เนาะค่ะ หว่างเช้านี้ก็ได้เอาออกมาละลายน้ำแข็งไว้แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าแลงนี้ก็คิดไว้แล้วว่าสิทอดไก่แล้วก็ตำป่นปลาทู แต่ว่าก็บ่ได้ไปตลาดคือว่าหั่นละ มื้อนี้ก็เลยสิได้ใส่ปลากระป๋องแทนค่ะ หลังจากหมักไก่เรียบร้อยดีแล้ว สิริก็สิเอามาทอดแบบนี้เลยค่ะ สิริก็สิทำการปรุงรสเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกแป้งทอดกรอบใส่ไก่ไข่หนึ่ง โอ้ย ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง โอ้ย พี่น้องขา ข่อยนี่ก็ได้ ข่อยสิเว้าว่าใส่ไข่ไก่หน่วยหนึ่ง สิเว้าแบบนี้หั่นนะ ก็จักไปแนวใด นี่พอถ้าเฮาทอดไปสักพัก พลิกไปพลิกมาไก่ของเฮาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดภาพมาอีกหนึ่งเมนูบาดนี้พี่น้องขา สิริก็สิผัดผักบุ้ง มื้อนี้เฮาก็สิผัดแต่ผักบุ้งเลยเด้ เพราะว่าเฮาสิไว้กินกับน้ำพริกปลากระป๋องเนาะค่ะพี่น้องขา ผักบุ้งนี่ก็ซื้อมาไว้ได้ 2-3 มื้อแล้วล่ะค่ะ ว่าสิเฮ็ดตั้งโดนแล้วล่ะ ว่าสิลุกยามเช้ามันก็บ่ได้ลุกแหมพี่น้อง ช่วงนี้บางมื้อก็นอนเดิกพี่น้องขา ลางเทื่อก็ติดหนังซั้นเด้ สิริก็ได้ แต่กี้นี่สิริเป็นคนบ่เคยติดหนังเนาะค่ะพี่น้องขา โอ้ย ช่วงนี้ติดคักหลาย ติดอันทองประกายแสดหั่นแหมพี่น้อง โอ้ย ติดคักติดแหน่ มาสิจบแล้วล่ะ เดี๋ยวอดซาเอาเนาะค่ะพี่น้องขา ได้ตื่นเช้ายามใดก็สิได้พ้อกันหั่นล่ะ <laughs> นี่ก็คาแต่ฝอยเนาะค่ะพี่น้องขา ฝอยไปฝอยมาผัดผักบุ้งของเฮาก็แล้วแล้วซ้ำ โอ้ย สำหรับแนวอยู่แนวกินของเฮามื้อนี้ก็อลังการอีกแล้วค่ะ ในส่วนของคุณสาก็เลิกงานมา 2 ทุ่มอีกคือเก่า มาฮอดเพิ่นว่าป๊าด อีหยังเต็มโต๊ะอีกแล้วนี่ แนวอยู่แนวกินของเฮามื้อนี้ก็สิเน้นไปทางน้ำพริกทางผักเนาะค่ะพี่น้องขา แต่ว่าก็สิแอบมีไก่ทอดจักหน่อยเนาะค่ะ เอากะอย่ามัน อย่างน้อยก็ถือว่ามีผักลบล้างอยู่เนาะค่ะพี่น้องขา สำหรับมื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ กะเบิ่งเอาโลดพี่น้อง กินแซ่บกินนัวพอปานนี้ก็บ่ต้องแปลกใจเลยค่ะ ว่าเป็นหยังเฮาจั่งบวมขึ้น โดยเฉพาะคุณสาของเฮามื้อใดเป็นทรงแซ่บนี่ โอ้ย พี่น้องเติมข้าวบ่อั้น เติมแล้วเติมอีกจนข้อยได้เบรกไว้ เพิ่นก็ได้แต่อ้างมาว่า โอ้ย กับข้าวมันแซ่บเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเบรกอยู่ สิริว่าบ่แม่นหยังดอก มันเป็นคำอ้างของคนอยากกินหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย พี่น้อง บาดนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ กับข้าวกับน้ำของเฮามื้อนี้ก็อย่างที่เห็นหั่นล่ะค่ะ มื้อนี้บ๊ายบาย